เฮ้ยเพื่อนวันนี้เราไปดูหนังกันไหม
ได้เลยแต่เราจะไปดูที่ไหนล่ะ เราเงินเราไม่ค่อยมีกันนะเพื่อน
เออเออไม่เป็นไร เงินที่ฉันเก็บมาห้าเดือนสองร้อยก็จะพาแกไปดูหนังตั้งสองชั่วโมงเลยนะ
ว้าว ได้เลยเพื่อน ตกลง
ตกลงไปไปกันเถอะ เดิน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 ไปเดิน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  โอ้นี่ไงเพื่อนเราถึง โรงหนังกันแล้ว
ว้าว เดี๋ยว เราเข้าไปยังไงเนี่ย
แกไม่รู้จักประตูหรือไง นั่นข้างหน้าแกเลย
อ๋ออ๋ออ๋อจำได้แล้ว สมองฉันไม่ค่อยดี เดินไป เอ้าเปิดสิ เปิด เปิด ตึบ เอ้า
เออ อะไร
โอ้ เพื่อนยังเข้าได้แล้ว รีบมานะเพื่อน
โอ้โอเค
เปิด
อะ แล้วมันจะเอาออกยังไงอะเนี่ย
เออช่างมันเถอะเพื่อน เดินไปดีกว่า
เฮ้ยรอด้วยสิ เดี๋ยวเราต้องเดินไปซื้อตั๋วก่อนนะเพื่อน
โอเค โอเค โอเค
เดิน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  เออคุณครับผมขอซื้อตั๋วสองใบครับ ได้เลย ตั๋วสองใบราคาสองร้อยนะครับ ได้ครับ นี่ครับ อันนี้ครับ อ้อขอบคุณครับ อืมเอาวันนี้
ตุ๊ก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 
วู้ เราจะได้ดูหนังกันแล้วนะเพื่อน
เย่ดีใจจังเลย
นี่ครับตั๋วของคุณ โอ้ขอบคุณครับ ไม่เป็นไรครับที่นี่เริ่มไม่ค่อยมีคนมาดูกันแล้ว อู้เสียดายจังเลยนะแต่ไม่เป็นไรครับ
ใช่ใช่ไม่เป็นไรเพื่อน หยิบมาเลย
โอเค เฮ้อ
สวัสดีครับคนขายป๊อปคอร์น
สวัสดีครับสนใจเอาป๊อปคอร์นไหมครับ
พอดีเลยครับมากันสองคนผมขอสองอันครับ
ได้ครับอันนี้เป็นของฟรีนะครับ เพราะว่า เพราะว่าที่นี่มีคนมาดูเยอะแล้วผมก็เลยอยากจะให้ สิทธิพิเศษกับคุณนะครับ
โอ้ขอบคุณครับ
นี่ครับ
โอ้คุณต้องการ
คุณต้องการจะดูหนังใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ สามารถเอาตั๋วมาวางไว้ตรงนี้ก่อนได้เลยนะครับ
โอเคครับ วางวางวาง วางวาง จ้ะ
โอเคเดี๋ยวฉันจะไปวางนะเพื่อน
ได้เลย
ลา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 ฉันชอบที่นี่จังเลยและโรงหนังคือที่ที่ดีที่สุด
เฮ้ย แก ส่งเงินมาแล้วก็ส่ง ticket มาให้ฉันด้วย
อืมแกเป็นใครเฮ้ยฉันกลัวแล้ว
เฮ้ยฉันต้องโทรหาตำรวจ
ตำรวจครับ ช่วยมาที่โรงหนังหน่อยครับ มันมีโจร จะฆ่าผมช่วยด้วยครับ
เฮ้ย แกคุยกับตำรวจอย่างนั้นน่ะเหรอ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
แกเปิดลำโพงฉันจะฆ่าแก ชิง ticket แก
เฮ้ยฉัน ฉันขอโทษฉันขอโทษ แต่ฉันจะเอา ticket ให้แกเฮ้ยแก อือ จึ๊บ
อ่ะมือหักโอ้ไม่เป็นไร
เฮ้ยก็ได้ ฉันจะเอาให้แกก็ได้ เอาไปนั่นเอาเลย
เฮ้ยขอบใจ จึ๊บ แต่ยังไงแกก็ต้องตายอยู่ดี
อ้า เจ็บนะ
นี่แน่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  ฮ่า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 สมน้ำหน้า คุยคุยกับตำรวจอย่างนั้นน่ะเหรอ ฮะ แกนี่ โดนแล้วโดนโดนตายตาย สมน้ำหน้าแกตายแล้วฮ่าฮ่าฮ่า แล้วป๊อปคอร์นไม่ต้อง เราแค่มีปืนแล้วก็ไปยิงคนในนั้นให้หมด ฮ่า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  ฉันจะได้ดูหนังแบบฟรีๆแล้ว แล้วก็ละ เยี่ยกระโดดแบบซุปเปอร์แมน
เฮ้ย แก หมดตัวซะเถอะ
เฮ้ยแกเป็นใครวะ ฉันมีปืนนะเว้ย
ฉันก็มีปืนแต่เป็นลูกซองนะเว้ย เฮ้ยยอมแล้วตำรวจแน่ๆผมยอมแล้วผมยอมแล้ว จะไม่ทำอีกแล้ว ดีมาก <laughs> อู้หนังจบแล้ว โคตรตลกเลย
ใช่เว้ยเพื่อน หนังโคตรตลกเลย
เรากลับกันดีกว่าเพื่อน
เออเว้ย ได้เลยเพื่อน
ไป